พายกระเป๋าไปไส ฮะ ผมจะไปกรุงเทพครับ สิไปเฮ็ดหยังกรุงเทพ ผมสิไปแอ่วกรุงเทพครับ โอ้ กระเป๋าคู่ใจ ท้องกลมอ๊อกต๊อก พู้นน่ะ แม่เย็บผ้านี่ สิไปกรุงเทพไปกับไผ ผมชวนอ้ายแพรไปล่ะครับ อ้ายแพรกำลังเก็บของครับ มันสิทันรถอยู่บ่ มันบ่มีรถมันเต็ม เทศกาลรถมันเต็ม รถตู้ก็เต็ม รถโดยสารก็เต็ม เต็มกะช่าง ผมนัดอ้ายแพรไปแล้วผมสิไปครับ โอ้ สะพายกระเป๋าอย่างดี สิไปกรุงเทพกับผม ผมจะไปกรุงเทพครับ อีแม่เอาเงินค่ารถมาเลย อีแม่เอาเงินค่ารถใส่กระเป๋า ใส่ให้แล้วเหรอ นี่ก็เงินบ่แม่นบ่ในกระเป๋านี่ ป๊าดมันสิไปพ้อ มีแต่เหรียญลึงอีแม่หั้น <laughs> บักอ้วน นี่มามาอ้องมาอ้วนเด้อ เงินค่ารถมาเลย กูจะไปเที่ยวกรุงเทพนี่ มันมีหยังอยู่กรุงเทพ มีก็แล้วกันล่ะ ป๊าด ทะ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  ทะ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  โหโหโห โห ฮะ ไปอยู่ในป่าเขาก็สิว่างูเหลือมแล้วลายแนวนี้ มึงอย่าเผลอหลุดไปในป่าเด้อปลาทูเด้อ เขาสิม่องหัวมึงแท้ๆเขาสิว่างูเหลือม เขาจะว่าบักหลามมานอนแอ่งแม่งอยู่นี่ อ้ายอีแม่เอาเงินค่ารถมาเลยเร็วๆเร็วๆเร็วๆผมจะบ่ทันรถนี่ โอ้ยมันบ่มีรถไปดอกกรุงเทพนั่น มันต้องเหมา เข้าใจบ่ มันต้องเหมา โอ้ เบิ่งแม่พี่น้องป้องปาย พี่น้องป้องปาย ลูกชายข้อยสิไปกรุงเทพ พู้นสะพายกระเป๋า โอ้ย ไปได้จักมื้อเด้เนาะ เอาอาหารอยู่บ่แม่จะเอาให้ ฮะ บ้าบ่เอาครับ ไปหากินข้างหน้า โอ้ หากินข้างหน้า เกิดมันบ่มีกินเด้ มีกินก็บ่อดเอาก็ได้ครับ ผมสิอดเอาครับ ผมสิไปบ้านผู้สาวครับ อ้าว สิไปกรุงเทพไปบ้านผู้สาว <laughs> พุงพุยพุงพุยพุงพุย แม่ว่าบ่ต้องไปดอกช่วงเทศกาลรถมันหลาย เฮ้ย แม่คือนั่นแหละ ผมสิไปก็บ่ให้ไป ช่วงเทศกาลรถมันหลาย เชื่อแม่บ่ต้องไปดอก อยู่เป็นหมู่แม่นี่แหละ โอ้ย กายแม่เด้ สิไปแอ่วสาวก็บ่ให้ไป สิไปพังลำก็บ่ให้ไป เอ้ย กายแตะ กายอีแม่ละ อู้ก็อีแม่ละ บ่อู้ละ บ่อู้ก็เจิญ เชิญออกจากจักรสันจะเย็บผ้า ไป ไปเลย เข้าใจไปเว้ยเว้ย ไปเว้ยเว้ยเลย ลุกหนีเว้ยเว้ย ยะการนี่จะยะการนี่หันกันนี่ มาเกิกอย่างนี้หรอ ฮะ ไปเลย ผู้ไปนอนปุ้นน่ะ เปิ้นจะยาการมันเกิกเร็ว ถูมันเกิกแม่ว่ามันเกิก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  โอ้ยน้องผู้กระดิกหางเชยเชย เชย